สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าใหม่กันก็คือเป็นเครื่อง CPAP แล้วก็ APAP ในตัวเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ บริษัท YUWELL เราได้รับเกียรติมาสาธิตแล้วก็อธิบายการใช้ให้นะครับว่าสินค้าดียังไงทำไมถึงต้องเลือกตัวนี้นะครับ โอเค เริ่มได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา สาธิตนะครับการใช้งานแล้วก็นำเสนอสินค้าในเรื่องของตัว PAP นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น YS560 นะครับเครื่องสีขาวนะครับตัวนี้ได้ทั้งโหมด APAP นะครับแล้วก็โหมด CPAP เลยนะครับก็คือ 2 in 1 ไว้เลยนะครับตัวนี้
APAP กับ CPAP มันต่างกันยังไงครับมันดีไง
APAP กับ CPAP ต่างกันยังไงนะครับ CPAP ก็คือเวลาเราปล่อยลมนะครับเราก็จะมีอยู่แรงเดียวนะครับก็คือเป็น therapy pressure นะครับก็จะปล่อยลมเท่าเดิมนะครับตลอดทั้งคืนเลยไม่ว่าคนไข้จะอาการดีขึ้นหรือว่าอาการแย่ลงก็ การปล่อยลมนะครับก็จะเท่าเดิมนะครับส่วนจ่ายลมนะครับตามอาการของคนไข้นะครับก็จะมีการปล่อยลมแรงแล้วก็ปล่อยลมเบานะครับตามอาการของคนไข้เลยครับ
เออโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนวิธีการใช้เมื่อคุณลูกค้าได้เครื่องตัวนี้ไปแนะนำหน่อยครับว่าต้องทำอะไรบ้างครับแนะนำอุปกรณ์เลย
เมื่อลูกค้าแกะกล่องมานะครับก็เริ่มต้นการใช้งานแล้วก็ตัวปลั๊กนะครับก็เสียบไฟบ้านนะครับแล้วก็
จะเจอ โอเค
จะมีช่องอยู่ด้านหลังนะครับช่องด้านหลังก็จะมีช่องตัวเสียบไฟนะครับแล้วก็ช่อง
ครับผม ฟิลเตอร์ปะเนี่ย
เป็นตัวฟิลเตอร์ครับใช่ครับ
อ๋อขนาดนี้เองเหรอโอเค
ใช่ครับ ตอนนี้นะครับเราฟิลเตอร์เราแถมมาให้ในเซตนะครับอีกประมาณ21ชิ้นนะครับ
อู้สุดยอด
แล้วก็มีตัวของ SD card นะครับที่เอาไว้บันทึกการนอนหลับของคนไข้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนนะครับ sag ปลายนิ้วนะครับจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ก็ขึ้นอยู่
แถมไหม นะครับต่อไปเสียบตรงไหนต่อครับเสียบตรงนี้เลย
ส่วนการใช้งานนะครับก็เสียบปลั๊กเลยครับ
โอเคนี่หน้าจอขึ้นเลยสวยงาม อันนี้เราก็เสียบสายไปใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เสียบสายไว้นะครับแล้วก็เปิดเครื่องออกมานะครับก็จะมีตัวกระบอกน้ำมาให้นะครับ
น้ำนี่เติมอะไรครับ
น้ำนะครับ ขอเป็น sterile water ดีที่สุดนะครับการเติมน้ำนะครับก็จะมี min แล้วก็ max บอกนะครับน้ำก็ขอให้อยู่ระหว่างกึ่งกลาง min แล้วก็ max นะครับ เปลี่ยนน้ำทุกครั้งนะครับที่ใช้แล้วก็เวลาที่เราจะเสียบกลับนะครับก็จะมีลูกศรนะครับชี้บอกว่าตรงบริเวณตรงนี้นะครับจะต้องตรงกับท่อ นะครับตรงนี้ใช่ครับ
โอเค
ถ้าเราใส่ผิดฝั่งเดี๋ยวเครื่องมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาให้นะครับ
โอเค
แล้วก็ปิดฝาได้เลย
ถ้าเราเคลื่อนย้ายยังไงคะ
แล้วก็เครื่องนี้นะครับก็จะมีบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับตรงหน้าเครื่องว่าขณะที่มีน้ำอยู่ในเครื่องนะครับหรือว่าน้ำอยู่ในถังน้ำตรงนี้นะครับไม่ควรทำให้เครื่องมีการขยับไปมาแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าน้ำนะครับก็จะมีการไหลย้อนกลับเข้าเครื่องนะครับแล้วก็ทำให้หลุดประกันได้เลยนะครับตรงนี้
เสียบทุกอย่างโอเคเรียบร้อยจากนั้นเรามาตั้งค่ากันครับ
เราก็จะมาตั้งค่านะครับคนไข้นะครับอย่างแรกเลยก็ต้องมีในเรื่องของใบ sleep test นะครับค่าหรือว่าฟังก์ชันในการใช้งานว่าจะเป็น CPAP หรือว่า APAP เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับในใบของ sleep test ของคนไข้นะครับก็กดปุ่ม start แล้วก็ push ตรงนี้นะครับค้างไว้ ก็จะเข้าหน้าโหมดตรงนี้นะครับโหมดนะครับมี2โหมดก็คือโหมด CPAP นะครับแล้วก็ APAP นะครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้ก็คือเป็น 2 in 1 เลยสมมติว่าผมจะใช้ CPAP นะครับปุ๊บก็กดไป1ครั้ง
ไม่เอา พี่จะเอา auto ไปเลยมันเจ๋งๆเลย
auto นะครับ
ข้อดีของตัวนี้ก็คือเป็น
ตัวนี้
auto ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ auto ก็จะมีอยู่ประมาณ3แรงนะครับแรงของ auto ก็จะมี min แล้วก็ max นะครับก็ขึ้นอยู่กับใบที่คนไข้มาด้วยนะครับว่าคุณหมอได้ setting ไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
มาตรฐานเท่าไหร่ดี
มาตรฐานไม่มีบอกเลยครับ
เหรอต้องตามคุณหมอเลยใช่
ใช่ครับแต่ต่ำสุดนะครับที่เครื่องเราสามารถทำได้ก็คือ4เซนติเมตรน้ำนะครับสูงสุดก็คือ20เซนติเมตรน้ำครับ
4กับถึงสูงสุดก็คือ20 min กับ max เนี้ยเหรอ
20 ใช่ครับใช่ครับ min กับ max
แล้ว max นี่ควรตั้งไปที่เท่าไหร่
ก็ขึ้นอยู่กับใบเลยครับใช่ครับใช่ครับ
หมอเหมือนกันเนาะ ต่ำสุดเท่าไหร่นะ
ต่ำสุดที่เครื่องสามารถตั้งได้ก็คือ4เซนติเมตรน้ำครับ
4 แล้วสูงอ่ะ
สูงสุดก็คือ20เซนติเมตรน้ำครับ
สุดยอดไหนลองหมุนให้มันถึง20ดิ
ได้ครับ
เวลาเราเลือกแล้วเราก็กดอย่างนี้เนาะแล้วก็หมุนหมุนหมุนไปใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เธอคิดว่าเครื่องนี้ยากไหมไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากครับไม่ยากครับ
โอเคสมมติว่าได้ละเดี๋ยวปุ๊บเราได้ปุ๊บให้เรากด push ตรงนี้ได้เหรอ
ใช่ครับปุ๊บกดหนึ่งครั้งแล้วก็เลือก min ต่อเลยครับ
อ๋อโอเค
ใช่ครับประมาณนี้
แล้วตั้งแค่สองอย่างนี้เองเหรอ
ใช่ครับแล้วก็มีinitial pressure ก็คือแรงดันเริ่มต้นนะครับก็เป็นฟังก์ชันที่คนไข้ก่อนหลับลึกนะครับเช่นคนไข้นอนหลับที่หลับลึกตรงเวลาที่เที่ยงคืนแต่ว่า
อืม
คนไข้นอนนะครับก็คือตอนที่ประมาณ สี่ทุ่ม 30แบบนี้ครับก็ระหว่างที่คนไข้กำลังจะหลับลึกนะครับอันนี้ก็เป็น initial pressure ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ค่อยๆปล่อยแรงดันครับ
อืมแล้วเครื่องมันรู้เองเหรอ
ใช่ครับมันจะค่อยๆปล่อยมันจะคำนวณผ่านจากตัวนี้เราต้องตั้งไว้ครับก็ขึ้นอยู่กับใบเหมือนกันว่าคนไข้หลับไปอีกกี่นาทีถึงจะหลับครับก็อยู่ในใบ
แล้วเราต้องตั้งไหม อ๋อ อ๋อโอเค
sleep test หมดเลย
โอเค start stop แค่นั้นพอเราตั้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทำไงต่อครับ
ใช่ครับ เสร็จแล้วก็กด start ครับ
อ๋อเครื่องก็ทำงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค หน้ากากอย่างที่บอกนะครับหน้ากากก็จะประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
นี่โอเคสายเสยเรามีแถมอะไรให้หมดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เรามีแถมไปให้หมดเลยครับ
โอเคหากลูกค้าสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อกับเราได้นะครับร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่หน้าศิริราชนะครับสนใจดูสินค้าก็สามารถแจ้งเตือนกับเราได้เลยนะครับเราจะมีแอดมินคอยดูแลอยู่30คนนะครับลูกค้าจะต้องสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube นะครับคุณลูกค้าสแกนเข้ามาสอบถามได้เลยขอบคุณมากนะครับแล้วเราจะมารีวิวกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับหากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่30คนเลยนะครับตอบไวมากเลยหรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-6581187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับสนใจมาดูสินค้าได้เลยอย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน3ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ